วิธีติดตั้ง Line Notify ในเครื่อง Authen ตัวนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาถ้าเกิดอย่างนี้ก็เอาออกก่อน ปึ๊บนะ ก็ถ้าสะดวกก็สามารถลง AnyDesk แล้วก็เชื่อมกับ ตัว ให้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมในการ รีโมทอีกที ตัว เอ พี ไอ Notify จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ พี ไอ Notify ยู อาร์ แอล แรกก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ของ notify dot me bot dot line dot me อันนั้นเหมือนกันหมด ตัวโทเค็นนี้จะเป็นโทเค็นที่เรา create token ผ่าน เว็บไซต์ตัว Line Notify ตัวเนี้ยว่าเราจะให้ไปอยู่ในกลุ่มไหน เสร็จแล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ send Line เอ พี ไอ แล้วก็ close นะครับ อันนี้ก็จบนะครับ เวลาจะใช้งาน
กรุณาเสียบบัตรประชาชนเพื่อยืน